วันนี้เราจะมาทดสอบสิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ 99 คืนในป่า มันสามารถทำให้เราบินได้ ปีนกำแพงได้ แล้วก็สามารถขี่กวางแล้วก็นกฮูกบอกได้เลยว่าบั๊กแต่ละอันนั้นโคตรเจ๋ง และเรามาดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแน่ เราสามารถบินได้
All over the map in 99 Nights in the Forest using this new crazy and super simple flying glitch.
ใน 99 คืนในป่า จริงปะเนี่ย ดูเหมือนมันจะน่า จะเป็นบั๊กหรือ
To do this, first find a wolf pelts forest.
เปล่าเรามาลอง บั๊กนี้กันครับ
It's important that you can stand on this model.
วิธีก็คือ
Now put the cultist and the pelt into the sack and go to the corner of a workbench.
อ๋อเราต้องเก็บพวกลัทธิแล้วก็หนังหมาป่า
Then quickly drop them and it should look like this with the pelt stuck in the corner.
แล้วก็ รวมกันแบบนี้
Next, stand on the cultist, grab the wolf pelt
พอรวม ปุ๊บเรายืนแล้วก็เราลากขึ้น ไปเลย โอ้โห
backwards, and
ถ้าบินได้ขนาดนี้ไม่โกงไปหรอ เราสามารถหลบพวกนกฮูกกวางใช่ไหมเอาล่ะ มันอาจจะคล้ายๆเดดเรียวที่เราสามารถขี่ม้าแล้วก็เหมือนบั๊กบินได้นะ งั้นเราไปลองกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะลองได้ผมก็ต้องพวกผมต้องเอาพวกกะทิก่อน หมายถึงพวกลัทธิน่ะผมติดเรื่องกะทิ นี่ไอตัวแดงนี่เลยในคลิป ไม่ตายก็ตายไปดิกระสุนก็เก็บมาด้วยแล้วกันนี่ได้หนังมาพอดีเลย เอาล่ะมาลองกัน ซึ่งเขาทำแบบนี้ใช่ไหม ทำไมดูเหมือนผมไม่สามารถเหยียบพวกไอ้พวกนี้ได้เลย ในคลิปบอกว่าเราสามารถเหยียบพวกนี้ได้ มันจะเหมือนแบบบล็อกอันนึงอ่ะเก็บอันนี้ เก็บอันนี้แล้วก็มาใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหม ใกล้ๆแล้วก็กด F ปุ๊บนี่มันติดกันแล้ว ว้าว ว้าว มันเจ๋งจังวะทำไมมันเจ๋งขนาดนี้เนี่ยนี่ผมว้าวอะไรกับแบบนี้แล้วล่าสุด โอเคมา แล้วผมก็เหยียบตรงนี้ลอย ไม่เห็นลอยเลยลอย ยังไม่ลอย ผมว่าไม่น่าได้นะทำตามในคลิปเลย ในคลิปก็คือเราต้องเก็บไอ้นี่ก่อน เก็บกด F กด F ผมเก็บลัทธิก่อนแล้วนะ ปุ๊บปุ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ ยังไม่ได้อีก ฮึไม่ได้แสดงว่าอันนี้โกหกชัดๆผมโดน clickbait เหรอเนี่ยและอันต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมันสามารถทำได้จริง ซึ่งบั๊กนี้สามารถทำให้เราเห็นอะไรแปลกๆได้ นี่คือบั๊กที่
The best glitch is flying the wall at the edge of the map in 99 Nights in the Forest.
เราสามารถ ไต่กำแพงได้ ใน 99 คืนในป่า
To do it, you'll need two players. Stand near the wall, and during a jump, one player must jump on top of the other.
ดูเหมือนเรา ต้องการผู้เล่น 2 คนนะแล้วก็ กระโดดไปมาซึ่งผมคุ้นๆว่าบั๊ก
If done correctly, you'll start bouncing up higher and higher until you reach the top of the wall.
นี้มันอยู่ในแมปอื่นด้วยไม่ใช่ หรอ สามารถ ทำใน 99 คืนใน ป่าได้ด้วย
Here, you can see the entire map and survive for a very long time.
แล้วเราก็สามารถเห็น
The deer can't reach you.
ทั้ง map ได้เลยแล้วกวางมันจะขึ้นมาได้ไหม แล้วนกฮูกล่ะ มันก็น่าสนใจงั้นเราไปลองกันเลยดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้ว ซึ่งบั๊กแรกก็คือกระโดด กระโดด กระโดด กระโดดให้ โอ้ย ขึ้นได้แล้ว โอ้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือแคมป์ไฟเลเวล0นะ ยังไม่มีเลเวลโอ้ย ผมขึ้นมาได้แล้ว และผมเห็นบ้านอยู่นอกกำแพงนี้มันกำแพงอะไร กำแพงไททันวะเนี่ย และจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเราลงไปข้างล่าง มันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อน กระโดดเลย <laughs> อ้าวมันวาร์ปเรากลับมา ซึ่งแสดงว่าเราไม่สามารถกระโดดออกไปจากกำแพงนี้ได้ถ้าเรายังไม่ขยายไฟ ซึ่งผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าตอนกลางคืนพวก monster อะไรมันจะเกิดข้างบนนี้หรือเปล่า ผมก็หวังว่ากวางมันน่าจะไม่โผล่มานะ เพราะว่ามันก็คือคืนแรก หรือว่าถ้าผ่านคืนแรกไม่รู้ว่ากวาง จะขึ้นมาได้หรือเปล่า เฮ้ยนั่นมันกวางนี่ กวางขึ้นมาได้ไหมผมเห็นกวางอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ได้ยินเสียง โอเค เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วกัน มันจะมี monster หมาป่าอะไรแบบนี้เกิดหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆกวางตรงนั้นครับ นั่นคือกวาง นั่นคือลูกตา
A few moments later.
ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้ว ซึ่งไม่ได้มีหมาป่าอะไรขึ้นมาเลย แสดงว่ามันไม่สามารถเกิดได้ดิ งั้นผมล่วงไปเลยแล้วกัน แล้วก็กลับมาที่เดิม ผมถูกวาร์ปมาที่เดิม และผมก็เกิดสงสัยขึ้นว่าถ้าเรา unlock map ให้แคมป์ไฟของเราเต็ม max ให้ map ของเรามันเปิดกว้างที่สุด แล้วถ้าผมขึ้นกำแพงล่ะ มันจะ มีอะไรนอกกำแพง ตอนนี้ผมอยู่ที่ขอบ map สูตรของ 99 คืนในป่าแล้ว งั้นมากระโดดกันเลยดีกว่า ขึ้นไป ขึ้น เฮ้ย เกือบได้เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว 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 ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โห กว่าจะได้ มืดเลย โอเค เราขึ้นมาแล้ว และตอนนี้ก็มืดแล้ว และทดสอบกันเลยดีกว่า นกฮูกหรือว่ากวางมันจะเกิดหรือเปล่า ผมว่าผมควรถือไฟฉายไว้ ซึ่งตอนเช้าผมจะลองกระโดดดูว่ามันจะมีอะไร โอ้หมาเกิด หมากัดแล้วก็ล่วงมาละ เฮ้ย หมาเกิด หมาเกิดจับมีดไว้ โอ้อะไรอะนกฮูกมา ทุกคนนกฮูกมา นกฮูกสามารถมาได้ เฮ้ยทำอะไรอะเฮ้ยผมอยากขี่นกฮูก อ้าวโอเคไปละบ๊ายบาย แสดงว่านกฮูกมาได้ กวางก็ต้องมาได้ดิ หรือมันมาหาไม่ได้กันแน่เนี่ย เอาละครับ ถึงเวลาทดสอบแล้วข้างหน้านี่คือข้างหน้าแคมป์ไฟของเรา และข้างหลังนี่ก็คือข้างหลังกำแพงนะ ไม่รู้ว่ามันจะมี map อื่นหรือเปล่า โอเคล่วงไปเลย อุ๊ อะไรเนี่ย เฮ้ยอ๋อโอเค warp มาที่เดิม แสดงว่ามันก็เหมือนกำแพงอันแรกนั่นแหละ เราทะลุออกไปกำแพงไม่ได้ มันก็จะกลับมาอยู่ดีนะ และอันต่อไปที่เราจะลองมันจะยิ่งเจ๋งกว่านี้อีก ชื่อคลิปมีชื่อว่า glitch บินใน 99 คืนในป่า มันก็คือบั๊กบินนั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นบั๊กอันที่แล้วเลยนี่ที่เราสามารถกระโดดไปเรื่อยๆ โอ้อันนี้คือทำในล็อบบี้ก่อนเข้าเล่นเกมนะเนี่ย โอเค เราอาจจะหาอะไรจากในล็อบบี้ด้วยการใช้บั๊กนี้ก็เป็นไปได้ โอเค งั้นเราไปลองในเกมกันเลยดีกว่า เอาละฮะทุกคน เราเข้ามาในเกมแล้ว และบั๊กนี้มา บั๊กอันเดิมเลย บั๊กไอ ไต่กำแพงเลยครับ แต่ว่าเราจะมาสำรวจในล็อบบี้กันว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ทะลุออกมาแล้ว เฮ้ย ทุกคน แล้วผมจะเล่นเกมไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจใน map ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แต่เห็นแล้วนะ ข้างล่างนี่มีอะไรไม่รู้เขียวๆอ่ะ ซึ่ง คืออะไรก็ไม่รู้ และตรงนี้ก็มีอะไรบางอย่างเฮ้ยเพื่อนเห็นไหมตรงนั้นน่ะมันมีปืนไรเฟิลครับแล้วก็มีกระสุนอยู่2แม็กไอ้ตรงนี้ไปได้เหรอโอเคมาตรงนี้ ไปต่อได้ไหมเนี่ยน่าจะไปต่อไม่ได้ละผมจะกระโดดต้นไม้นี้โอเค ลงมาได้นั่นไงผมเจอแล้วกระสุนและนั่นอะไรอ่ะขาวๆเดี๋ยวมันคืออะไรก่อนผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร หมายถึงอันเนี้ยมันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวลองกระโดดดูแล้วกันฮึบ นั่นดิมันคืออะไรมันเหมือนป้ายขาวๆเลยไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าข้างล่างแบบนี้มันมีอะไรบางอย่างแล้วกันมันมีปืนมันมีแพลตฟอร์มอะไรไม่รู้แล้วมันมีป้ายสีขาวมีแค่นั้นและบั๊กอันต่อไปนะครับทุกคนเราสามารถขี่กวางแล้วก็นกฮูกใน 99 คืนในป่าเอาล่ะเราสามารถ
Can ride a deer and travel on it as much as you want in 99 Nights in the Forest.
ขี่กวาง ได้แล้วใน 99 คืนในป่า
You'll need two people for this. First, wait for a deer to appear.
และเรา ก็ต้องการ 2 คนด้วย
Then your friend should bait the deer toward themselves and distract.
อ๋อให้เพื่อนแบบล่อแล้วก็ป
They should also shine a flashlight at it to make it stop.
ล่อยไฟใส่แฟลช
When the deer stands still, quickly jump onto its back and it will carry you.
แล้ว คนที่ขี่ ก็ไปขี่ ข้างหลัง
In this way, you can ride a deer and travel on it as much as
โอเค ต้องการ 2 คนก็ไม่ น่ามีปัญหานะโอเคเราไปลองกันเลยดีกว่าแต่ว่าอยากลองนกฮูกอ่ะว่าจะได้จริงหรือเปล่าเอาล่ะกวางทุกคนครับเรามาทดสอบกันเลยขี่เลยปล่อยไฟเลยน้องเฮ้ยมันเดินแล้วทำไมผมไม่เดินอ่ะผมโดนข่วนเอาเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนเพื่อนล่อมันล่อมันไว้ล่อมันไว้นะล่อมันไว้ทำไมมันมาเล็งผมเนี่ยมันมาเล็งผมอ่ะดูดิ มันไม่ควรเล็งผมดิเล็งเบคอนนะมันยังเล็งผมอยู่เลยผมไปไกลดีกว่าล่อมันไว้เพื่อน ทำไมมันยิงเล็งเพื่อนขี่ดิเพื่อนขี่เลยเดี๋ยวล่อให้ ขี่มัน ขี่มันขี่มัน ขี่ได้ไหมเฮ้ยได้เฮ้ยมันขี่ได้ขี่ได้แป๊บเดียวผมอยากขี่บ้างเดี๋ยวขี่ไม่ได้ เฮ้ยทุกคนดูนั่นว้าว สามารถขี่กวางได้ด้วยถือว่าเป็นเรื่องจริงแต่สิ่งอย่างหนึ่งที่เหลือก็คือขี่นกฮูกได้หรือเปล่าอันนี้ต้องลองเฮ้ยนกฮูกมา คนหนึ่งต้องขยับต้องมีคนขยับเอาละฮะขยับแล้วนะฮะผมจะขี่นกฮูกได้หรือเปล่านะขี่เลยขี่ มันขี่ยากทำไมตัวมันสูงเนี่ยโห เดี๋ยวหมามาผมต้องขึ้นตรงเนี้ย อ่ะ ได้ไหมทำไมมันขึ้นยากจังเลย ยังไม่ได้เอามันไปแล้วไปแล้วหายตัวนึงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ช่องส่องมันโอ้ไม่นะนั่นไงมาละ อุ้ยหมาแอลฟาไม่เกี่ยวดิเฮ้ยจัดการก่อน โอเค ในเวลาขี่ครับทุกคนเอ้ยขี่ไม่ทันมันบินไปแล้วมันบินไปแล้วเอาเป็นว่า ขี่ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าขี่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น footage ไว้แล้วกันนะ แต่ถ้ามันขี่ไม่ได้ก็นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องโกหกแล้วกัน และบั๊กกันต่อไปนะครับทุกคนผมอาจจะ
Two gems of the forest fragments, which is a pretty good amount.
ลองไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Fatal
So after beating it twice, you'll be able to get a full complete
เขาได้ทำการเอานก
gem.
คู่
It's now time to show you how to get 2 owls at the same time.
2 ตัว มาอยู่ ใน 99 คืนในป่า
In order for this under a structure and hopefully it gets stuck.
ซึ่งวิธีทำก็ คือเราจะเอานกคู่ ตัว แรก ให้ติด
As you can see, it's daytime and he still appeared.
ในบันไดก่อน คืนแรกและคืนต่อมาเราก็เอานกคู่อีกตัวหนึ่ง
Yes, exactly, another owl.
เข้ามาก็ถ้าผมแปลถูกนะ
And that's how you're able to get 2 owls at once.
ก็น่าจะประมาณ นั้นซึ่งผมคิดว่าบั๊ก
So there is a chance this happens and this secret ends up happening.
นี้ไม่รู้ ว่าทำไปเพื่ออะไรและมันก็ดูเจ๋งอยู่เหมือนกันและบอกเลยว่าบั๊กนี้โคตรทำยากก็เหมือนกับคลิปอันต่อไป
There's still one machine.
เอาล่ะบั๊ก
The craziest glitch for safely rescuing children in 99 Nights in the Forest.
อัน ต่อไปครับทุกคน นี่คือการเอาเด็กเหรอ
With it, you can save the children without taking any damage at all and without having to kill any wolves or bears.
การ เอา ก็คือ การปกป้อง เด็ก ก็คือไป เก็บเด็กนั่นแหละครับทุกคนโดยที่
First, gather all the enemies together and lure them far away from the basement entrance so they won't attack you.
เอา หมาออก ไปทั้งหมดก่อน ทั้งหมด
Next, go up to the door, stand right against it, and turn on shift lock.
แล้วก็ ไปที่ประตู ครับ
Then type the command edance in chat, and as soon as the animation starts, press control.
แล้วก็เขียนคำสั่ง e dance e dance 2 ใช่ไหม แล้วก็กด
This will teleport you through the door and into the basement.
shift lock เข้าไป โอ้ โหเข้าได้เลยเหรอโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง
Now you can rescue the children from inside.
ฆ่าหมา
To get out, go right up to the door again and type the same command.
นะ แล้ว สามารถอ อกได้ด้วย
And that's why this is the craziest glitch for
เฮ้ย บั๊กนี้มันใช้ได้ จริงไหมเนี่ย ใช้จริงไม่จริงก็ไปลองกันครับ เอาล่ะ ข้างหน้านี่ก็คือที่ช่วยเด็กแต่ผมจะล่อยังไงเนี่ยหมามันเยอะมากเลยนะ มานี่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 ตรงนี้1ตัว2 3 5ตัวอ้าว6ตัวละ มานี่มานี่มานี่ผมต้องล่อให้หมดอ่ะ มานี่มานี่มานี่เสียงอะไรเสียงกบเหรอมาไกลๆก่อนมาไกลๆผมจะไปช่วยเด็กด้วยการทำบั๊กโอเค ประมาณนี้น่าจะได้แน่เลยได้ไหมได้แต่หมาตัวอื่นโอเค หมาอยู่ตรงเอ้าหมาหายทุกคนมาฮะโอ้หมากลับมาแย่แล้วแสดงว่าผมต้องฆ่าแน่เลยผมว่า Developer น่าจะแก้แล้วนะไม่งั้นมันก็คงโกงไปอะถ้าหมามันไม่เฝ้าประตู อ่ะโอเคผมจัดการหมาเสร็จแล้วและวิธีเข้าก็คืออะไรนะทับ e dance 2ปั๊บพอ dance ปุ๊บผมก็ shift lock shift lock ไม่ได้อีกรอบหนึ่ง dance 2หรือว่า dance ธรรมดา ไม่น่าใช่อันนี้นะทุกคนผมไม่คุ้นว่ามันคืออันนี้นะทับ e dance 2โอเคผมจะหันข้าง control เข้าไป ไม่ได้ไม่ได้นะ <laughs> อันนี้มันเปิดเองแล้วโอเคถือว่าอันนี้ไม่น่าได้ไม่น่าจริงแต่ขอช่วยเด็กก่อน ช่วยเด็กหรือเอากล่องผมเอากล่องก่อนเฮ้เฮ้โอ้ยถุงดีเยี่ยมไปเลยเด็กเด็กเหรอเอ้ยช่างมันละกันไปละเราไปทดสอบบั๊กอันต่อไปดีกว่าเอาล่ะบั๊กส่วนใหญ่ที่เราทำมันก็สามารถทำได้จริงแต่ว่าถ้าเราสามารถลบกวางออกไปจาก 99 คืนในป่าได้เลยล่ะมันจะโกงมากๆเลยช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Dust Play ได้ทำการทำบั๊กนี้ครับทุกคนโอเคเรามาดูคลิปเขากันครับทุกคนวิธีก็คือเราต้องขึ้นไป ขึ้นไปตรงต้นไม้นะ
Keep on
อะไรนะอะไรนะผมขออีกรอบนึงผมขอฟังนะ
Now, when it gets dark, and then keep looking at the timer and wait about 5 seconds or so,
ดูเวลา ให้เรา รอ 5 วิโอเคผมเข้าใจ
and then you can just jump down and the deer is not going to spawn
แล้ว ผมหยุดก่อนอธิบายก่อน กวางมันโผล่มาตอนคืนที่2ใช่ไหมหลังจากคืนที่2เราก็ให้ก่อนที่จะมืดให้เราขึ้นไปที่ต้นไม้นี้ต้นใหญ่ๆเนี่ยให้ขึ้นไปตรงนี้ และหลังจากที่มันเปลี่ยนกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วให้รอ5วิแล้วก็ลงมาได้เลย
for the rest of the night. So then you can just continue looting stuff. If you're going to be saving the kid,
โอเคแล้ว กวางก็ จะไม่โผล่มาจริงเหรอ
you can also do that, because otherwise when you're saving the kid and fighting the wolf, the deer kind of attacks you from behind, and with just one distract, you lose half of your health.
ว้าว จริงปะ เนี่ย ถ้าไม่มีกวางคือสบายเลย นะแล้วนกฮูกล่ะ แต่นกฮูกน่าจะมาได้
With this, what happens is that as you can
แหละแต่ถ้าแบบลบกวางออกไปจากเกมได้ก็คือโกงแล้วอะโอเคไปลองกันดีกว่าเอาละครับทุกคนอันนี้คือต้นไม้ที่ผมจะขึ้นนะมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเคอันนี้คือวันที่2แล้วนะแล้วทุกคนดูเวลาโอเคผมจะยืนอยู่ตรงนี้ทุกคนดูเวลามันใกล้หมดแล้วมันใกล้จะกลางคืนแล้วพอมันถึงตอนกลางคืนวันที่2เราก็จะรอประมาณ5วิใช่ไหม0โอเค0แล้ว0แล้วครับทุกคน โอเครอประมาณ5วิ ทึบทึบ ฮึบ5วิแล้วโอเคแล้วก็ลงก็คือต่อจากนี้เราจะไม่มีกวางอีกแล้วในแมปใช่ไหมใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะทุกคนดูเหมือนผมจะตกปลาเล่นก่อนมาดูซิว่ากวางมันจะเกิดได้จริงหรือเปล่าวันที่2คือกวางเกิดแล้วใช่ไหมแต่ปกติที่ผมเล่นนะวันที่2กวางก็ยังไม่มาเลย เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่ใช่แล้วทุกคนอันนี้มันกวางมาแล้วไหนบอกกวางไหนบอกกวางมันหายไปอ่ะไม่เห็นหายไปเลย แล้วต้นไม้โอเคขึ้น ขึ้น ขึ้นได้ไหมผมโดนข่วนแล้วเนี่ยเฮ้ยกวางไม่สามารถทำอะไรผมได้เหรอ เฮ้ยผมอยู่ตรงนี้ได้เลยดิหรือเปล่าจริงนะเนี่ยกวางไม่สามารถทำอะไรผมได้ เอาคุณนายปลาเลย ปลาคุณนาย แล้วดูมันปักตูดกวางนี่ปลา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 เวลาใกล้หมดแล้ว2 1 0โอเค กวางก็ได้หายไปแล้วสรุปได้ว่ากวางก็ไม่ได้หายไปอย่างที่เขาพูดนะเขาบอกว่า delete deer ก็แปลว่าลบกวางออกไปจากแมปเลยแต่กวางในเกมผมที่เราทดสอบมามันก็ยังมีอยู่แต่ว่านะกวางไม่สามารถทำอะไรเราได้เพราะว่าเราอยู่สูงกว่ากวางแล้วมั้งประมาณนั้นเอาละครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้และใครที่ชอบบั๊กไหนก็อย่าลืมไปลองเองด้วยนะว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าเพอๆแบบผมลงคลิปนี้แล้วมันอาจจะอัปเดตแล้วก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้กดไลค์กดติดตามนะบาย